ฝากกดติดตามด้วยครับ แล้วก็กดกระดิ่ง กดกิ่งเพื่อแจ้งเตือนครับผมอ๋ออย่าลืมกดถูกใจด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลัง
ครับสวัสดีครับมื้อนี้ ได้หยังน้อสู่พี่น้อง กินยาจะดำมาดีที่นะครับ ไม่หยังกันครับผม ครับ ตอนนี้เอา ห่อนเลยครับมันเด้อพี่น้องเอ้ย เสียงลมก็ได้ครับมื้อนี้ละสั่ง อุสิไปหาวิธีแก้ไม้มันเป็นหยังคือดังวูครับ เป็นปลาพี่น้องมื้อนี้ปลาแห้งปลาแห้ง ปลาแห้งกัน ปลาคอตัวนี้หน่อยไหมครับมาอบไหมปลาคอแดดเดียวซื้อมาจากตลาดโลละ260เนาะ อบกับตำถั่วแซ่บๆว่าซั่นผู้ใดสนใจไก่แก่ มาเลยครับ ขายยกเหมาให้เลย ครับ มันหลายเป็น100 200เนาะ มันแพแห้งครับพี่น้อง ผู้ใดอยากได้ก็สนใจพี่น้องใครอยากได้ก็มาติดต่อ ผมขายบ่แพงดอก แต่ว่าพอพันแม่พันผมซื้อมาตัวละเป็นหมื่นคู่เป็นหมื่นนะครับผมคู่ละเป็นหมื่นคู่5,000 6,000ก็มีครับ อ่ะนี่ครับ ปลาคอน้อยพุ่นนะพี่น้อง อบน้อยๆอบ แห้งๆกรอบๆครับอบแล้วก็กินกับตำบักหุ่ง กินกับตำบักถั่ว เนี่ยครับต้นไม้ต้นมะม่วง ปลูกไว้สำหรับพี่น้องงามมันก็ได้อยู่ได้กินเนาะแต่ว่าบ่เป็นหน่วยจักเทีย สีแม่มันนี่ เป็นบ่เป็นหน่วยครับ ต้นไม้ปลูกอะไรก็มีแต่งามๆเลยทางอุ่นครับ ต้นไม้ต้นไหลก็งามขยายครับ ต้นกระดน ครับ บรรยากาศทางบ้านนี่มันเช้านะห้วย หาบ่ได้ดอกครับ ในกรุงเทพบรรยากาศจังซี่ผมจะบอกให้ FC ฟังทั้งคัน ครับ เห็นบ่ครับพี่น้อง เห็นบ่ บ้านผมมันติดริมคลองครับ นะ ถ้าจะเป็นหมู่บ้านขึ้นไหมครับ หมู่บ้านให้เจ้าเฮ็ดขึ้นไหม อันนี้เป็นแคมป์ก่อสร้างพม่าครับแคมป์พวกพม่า ครับ แคมป์ก่อสร้างครับ นะครับ แคมป์ก่อสร้าง ต้นบะหมี่ให้เจ้าก็งามงามพี่น้องพุ่นนะ สุบเนาะ หมู่บ้านสร้างขึ้นใหม่ครับมาเด้อผู้ใดสนใจอยากได้ หมู่บ้านก็ได้มาซื้อเอาครับ อ่ะเดี๋ยวพี่น้องเราจังมา เบิ่งกัน มามามาพี่น้องมา โอ้ ปะโถปะโถ ครับ เอ็นกระดูกหมูหมู่บ้านไม่กินน้ำในเท้าปลาคอหน่อยครับอบดูคางปลาคอหน่อย นะครับ โอ้แซ่บๆแล้วก็ตำบักทั่ว บักเขือครับ เปิดไฟนะ ครับมาเดี๋ยวขออนุญาตครับสวัสดีที่ FC อีกเทียนะเถาสวัสดีครับ มาพี่น้องมากินข้าวกันมา เห็นบ่พี่น้องกับเขาก็ได้เอา นี่แหละ ปลาแห้ง ปลาคอแห้งแดดเดียวซื้อมาจากตลาดมื้อเช้านี่โอ้มื้อบ่แม่นมื้อเช้านี่บ่ได้เมื่อวานบ่ ซื้อมาว่านเนี่ยพี่น้อง ลองเบิ่ง มามาพี่น้องมา แซ่บบ่ บ่ทันกินจักคำอยู่ครับ
ซิม
ธรรมดาปลาแดดเดียวต้องพาหลังเขาเจ้าขี้คร้านพา ผ่านพี่น้อง แซ่บ ให้เบิดเลยป่ะ
บ่
กระดูกคางหมูว่านนี่แหละ ขอเราจะไปส่งของพี่น้องเอ้ย เมีย ครับ คุณทำยังไงพี่น้อง ใช่ปะ ผมตามหามาโดนแล้วครับปลาค้อน้อย ธรรมดา ต้องให้เข้มกว่านี้นิดนึงแล้วก็ ผ่าหลัง ผมไม่มีเวลาผ่าหลัง เขาจะตัดหัว ปลาค่อแดดเดียวนี่มันได้หลายเลยพี่น้องปลาค่อน้อย มันบ่เป็นเครื่องโลป่ะ มันเป็นหน่อยเด้ ครับ แซ่บป่ะ รู้ว่าปากเขาจริงเนี่ย แซ่บแซ่บพี่น้อง ส่วนน้องชายซื้อตับมาจุบ่มื้อนี้ ดังได้หรือเปล่า แซ่บอยู่พี่น้อง แต่ว่า ผมว่าบ่เขาพริกเขาเกลือคือจังข้าวพาหลัง สมัยก่อนนี่เนาะ ป่าลุงดีเนาะพาหลัง ปลาดีสมัยก่อนนี่เนาะ อยู่น่านได้อยู่น่านในป่าสร้างอุดเนาะ ป่าลุงดีเพิ่นพาหลังจากแห่งพี่น้อง อยู่หน้าปูนาคหน้ายาฟอง โอ้ น้ำไหลลงมาแต่ทงกวางเนาะผ้าหลังตากแห้ง โอ้ ป่าลงมาห้องยนต์ก็พี่น้องเนี่ยหาบ เรื่องที่เนาะ เรื่องคนทั้งบ้านเนาะ ดักเอาปลาที่สมัยก่อน ถ้าคุณเป็นนุ่มหน่อยวะ นอนเผาปลาลี่ ดักเอาปลาลี่ มะเขือ โคตรแซ่บอยู่เด้อพี่น้องกินกับมันตำบักถั่ว เช้าๆลองมึงเด้อ FC ผู้อยู่เมืองนอกเมืองนาก็ได้
แบบ
บุอิ่มกับฟ้อนอ้อมตัว
คนออกมายัง
ฟ้อนอ้อมมาเขา เดี๋ยวละคำปากพี่น้องอิ่มคำเดียว
คนสิตก
ฮะ
คนสิตกบ่หันเหมือนมาหรอ โอ้ย มันหนาวมาก
หึ เก็บผ้ามาไหมครับ พวกบ่ปากบ่เบาเนี่ยนะพี่น้องปวดหัวน้ำ บ่เบาได้เนี่ย บ่คือผมเนี่ยผมสัมปแจเนาะ เดี๋ยวผมจะพวกบ่เบานี่ผมจะเอาเขียดนี่ไปจี้ปากปั๊บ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  ใจหายน้ำวะ ผมกับยายตาดำไปนั่งอยู่คน นั่งอยู่บนไหน หามันบ่ถ่ายคลิปหามือบ่เว้ากันก็มีพี่น้อง อันพวกบ่ปากดูเว้าดูนี่ผมมักอยู่ตัว ได้จังหวะเนาะ ถึงมาลังกับจ่ามีใส่ผมเนี่ย ร้อยสลับขาหลอกพี่คิกก็ปั่นฟุตบอลคนนั้นเนาะ พวกว่าแวะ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 ปากแวะแวะไปแปะพวกว่าจะผมมาปังเอาผมบ่ทันอยู่เนาะ ไม่ใช่
ปวดขี่ม้า
อ๋อคือบอกเก็บหามาหากินฮะ
ฝนมาให้ตกเสียงร้อง
เพราะว่าคุณตก แซ่บ กินแม่เท่านี่ไหม
อืม
ฮะ
กินแล้ว
ปลาคอน้อยครับพี่น้อง จะบอกนะ คน ต้มใส่น้ำปลาแดกใช่หรอ มันตัวใหญ่เลย ฉันไม่ไหวผมเนี่ย ผู้ต้องจำไหมพี่น้องพ่นเป็นตัวไหมแต่ขึ้นมาเราจำ หอมช่วยใส่บักพริกเขาโค้งเขาขวใส่ผงชูรสต่ำใส่ลงไป แล้วทีนี้บีบบักกอกขวดปั๊บ ว้าย ดึงหูออกก็บอกความแสบอ่ะ เปิดน้ำให้ป้าดู เอาเปิดแม่ไว้
เอาเปิดแล้ว
เจ๊
บ่ได้เบิ่งจังหวะ
เขียวเฮียเด้อยาเด้อ ยายตาดำ โอ้เบิดแล้วพี่น้อง เถาเขายังไม่กินไปนะเถา ที่แรกว่าจะกินเล่นๆพี่น้อง ว่าจะกินเบาๆว่าจะกินมันหลายเพื่อน ว่าจะกินเล่นๆว่าจะกินเบาๆว่าท่าน กินไปกินมาเบาๆเลย นะลูกค้าเข้ามาไป ขายของทำมันได้ ครับคลิปนี้ก็ขอให้จบคลิปเพียงแค่นี้นะครับผมฝากกดติดตามฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจกันนะครับสวัสดีครับ